สำหรับคนที่จะสมัครสอบในรอบ CBT13 เกษตรปศุสัตว์รอบนี้ห้ามพลาดครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกๆคนไปสมัครเว็บออนไลน์ของทางกระทรวงแรงงานกรมการจัดหางานครับ มีวิธีและขั้นตอนเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะเจาะลึกและพาทุกๆคนสมัครแบบละเอียดกันครับ เริ่มต้นการใช้งานโปรแกรม ให้เราทำการกรอกชื่อผู้ใช้งานหรือ username และกรอกรหัสผ่าน จากนั้นคลิกที่คำว่าเข้าสู่ระบบครับ เมื่อเข้าสู่ระบบมาแล้ว เราก็จะเห็นชื่อเราด้านบนขวาครับ ให้เข้าไปที่เมนูวงกลมและมีขีดสามขีดครับ คลิกหนึ่งครั้ง จากนั้นให้เข้าไปที่เมนูที่ชื่อว่าสมัครไปทำงานโดยรัฐจัดส่ง คลิกที่หัวข้อสมัครใหม่ครับ ในขั้นตอนส่วนนี้เราจะอยู่ในลำดับที่หนึ่งครับ เลื่อนลงมาด้านล่าง หรือสามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ จากนั้นไปที่หัวข้อประเภทงานและสาขาที่สมัคร ให้คลิกหนึ่งครั้งครับ จากนั้นเราจะเห็นลำดับอยู่สองลำดับได้แก่ หนึ่ง เกษตรกรรมปศุสัตว์ สาขางานเพาะปลูก สอง เกษตรกรรมปศุสัตว์ สาขางานเลี้ยงสัตว์ ในที่นี้เราเลือกให้นักเรียนเป็นเกษตรปศุสัตว์ สาขางานเพาะปลูกครับ ข้อมูลการไปทำงาน เคยไปทำงานที่สาธารณรัฐเกาหลีหรือไม่ คลิกที่คำว่าไม่เคย เคยกระทำความผิดกฎหมายระเบียบข้อบังคับใดๆ ของทางการประเทศเกาหลีหรือประเทศอื่น คลิกที่คำว่าไม่เคย ข้อมูลสายตา ในช่องนี้จะมีให้เลือกอยู่สามรายการ ให้เลือกช่องสายตาปกติ ส่วนสายตาบอดสีให้เลือกที่ไม่บอดสีครับ ข้อมูลระยะเวลาพำนักอาศัยในเกาหลีด้วยวีซ่า อี เก้า หรือ อี สิบ ในส่วนหัวข้อนี้เลือกเป็นหัวข้อสุดท้าย เป็นผู้ที่เคยอาศัยไม่เกิน ห้า ปีขึ้นไป หรือไม่เคยอาศัยวงเล็บสมัครได้ จากนั้นคลิกที่ checkbox เลือกคำว่าถัดไป ส่วนที่สอง การกรอกข้อมูลและแนบเอกสาร จากนั้นให้เราตรวจสอบรายละเอียดของเราให้เรียบร้อย แล้วก็เริ่มกรอกข้อมูลในส่วนถัดไปครับ ข้อมูลสถานภาพให้กรอกตามจริงครับ ในกรณีนี้นักเรียนเป็นโสด ให้เลือกที่โสดครับ ประวัติการศึกษา ในหัวข้อประวัติการศึกษาจะมีรายละเอียดทั้งหมดอยู่สี่ตารางด้วยกัน ซึ่งนักเรียนจะสังเกตได้ว่าตารางที่หนึ่ง วุฒิการศึกษาสูงสุด จะมีดอกจันสีแดงตรงด้านท้าย ในข้อนี้จำเป็นต้องกรอกนะครับ ส่วนอีกสามอันนักเรียนสามารถกรอกหรือไม่กรอกก็ได้ แต่ทั้งนี้อาจารย์แนะนำให้กรอกครบทั้งสี่ช่องครับ ข้อมูลผู้ติดต่อกรณีฉุกเฉิน ในที่นี้ให้เรากรอกข้อมูลคนที่คาดว่าเราน่าจะติดต่อได้ ยกตัวอย่างเช่น พ่อ แม่ พี่น้อง หรือแฟน ส่วนเบอร์โทร ถ้าเราสังเกตจะมีขีดอยู่ตรงหน้าคำว่า ศูนย์เก้าสาม ฉะนั้นขีดตรงนี้ต้องเอาออกด้วยนะครับ หากใครที่ใส่ขีดเข้าไป เนื่องจากถ้าเรากดตกลง ระบบจะเด้งกลับมาหน้าเดิมเพื่อให้เราแก้ไขครับ การเลือกศูนย์สอบสามารถเลือกได้สองศูนย์ ในตัวอย่างนี้เลือกเป็นศูนย์กรุงเทพมหานครครับ การแนบเอกสาร รูปถ่ายมีขนาด สี่ร้อยคูณสี่ร้อยห้าสิบ ขนาดไม่เกิน สิบห้า กิโลไบต์ครับ บัตรประจำตัวประชาชน ขนาด เก้าร้อยคูณหกร้อย เมกะพิกเซล อยู่ในช่วงระหว่าง หกสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลไบต์ครับ ส่วนที่สาม หนังสือเดินทาง ในกรณีนี้ถ้าใครได้ลงข้อมูลในเว็บเหลืองที่ลงรูปหนังสือเดินทางเอาไว้ ระบบจะลิงก์เข้ามาที่ระบบออนไลน์ ในข้อนี้จำเป็นจะต้องลงทะเบียนด้วยครับ ซึ่งขนาดของหนังสือเดินทางมีขนาดเท่ากับบัตรประจำตัวประชาชนคือ ขนาด เก้าร้อยคูณหกร้อย เมกะพิกเซล ความจุของไฟล์อยู่ในช่วง หกสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลไบต์ครับ หลังจากแนบรูปทั้งสามหัวข้อนี้แล้ว ให้คลิกที่คำว่าถัดไป ส่วนที่สาม สรุปข้อมูลคำขอ ให้นักเรียนตรวจทานรายละเอียดของเราให้ครบถ้วน จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างครับ เราจะเห็นหัวข้อที่ชื่อว่ายอมรับตามข้อกำหนด จากนั้นคลิกที่ checkbox ช่องสี่เหลี่ยม เลือกที่คำว่าส่งเรื่อง ขั้นตอนที่สี่ เป็นขั้นตอนสุดท้าย สรุปรายการคำขอต่างๆ ผู้ที่สมัครเสร็จเรียบร้อยต้องมีเลขที่คำขอครับ จากนั้นระบบจะให้เรารอชำระเงิน ซึ่งหลังจากนี้ภายใน สอง วันหลังจากที่เจ้าหน้าที่อนุมัติแล้ว เราต้องทำการชำระเงินโดยผ่านช่องทางต่างๆ ได้แก่ หนึ่ง เคาน์เตอร์ธนาคาร และก็ผ่านแอปพลิเคชัน Mobile Banking ครับ